แล้วเฮ็ดได้อยากได้ซื้อจังซี่บ่อยากได้ซื้อพุ่นเลยจังซี่บ่
ว่าไหน
ก็เว้ามาเฮาสิฟัง
เราก็ชื่อยาอยู่พอแล้วเนี่ยอยากจะมีว่าไง
คันว่ามันยากหลายคันว่าแก้คุ้มมันยากเนาะ คันว่าแก้คุ้มมันยากเลยเอื้อยก็สิให้ดินนั่นหั่นเอาไปเลย คันมันยากคันว่ามันแก้คุ้มซำนี้มันก็ยากแล้วก็อุ้ย
ก็คือนี่มองมองนะ
แม่นมีกลมหุ่งบ่
ก็มาเคียบหรอนะ
บ่ บ่มีบ่มีบ่นะ
ก็มาเคียบนี่ก็มา
บ่มีนะ
มีแต่กลมบักเขียบได้
เคียบได้
แต่กกมาเคียบ
บ่มี
ผมหน่อยโอ
มาแล้วไผ้สิว่ากกม่วง
ยชื่อเป็นน้อย
เจ้าได้บอกกี่นี่ เจ้าบอกกลมหุ่งบักเขียบ
กกมาคุงมาเคียบคันเด้
กกมาคุกมาเคียบ
กกมักคงมักเคียบ
โอ้ละอยากว่าโอ้ยหน่อยเอ
อืม้
ย
อืม
อย่าให้เฮาได้
อืม
หายเลย
ครับป้า
เบิ่งนี่บ่เบิ่งนี่บ่
หล่อแท้มื้อนี้บ่
สบายดีเด้
สบายดีบ่ไรเนาะ
อโดยโดย
เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะ มาน้ำกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิมา เรื่อง พักลักพังลักหัวลักแลนพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจังไดสิ
ยากแล้วก็กินน้อยๆเนาะ
ลงโตกันอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
นั่นแหละคนมันมักยากมันยากที่ไหน
มาพี่น้องเอ้ย เอาได้เลย
คันสร้างคลิปสร้างหยังก็บ่แม่นเรื่องจริงก็เว้าเอา
ยังบัด
หายใจอ่ะ ใจ
มา
ใจใจ
มาต่อ
เอาเจ๊ว่ามีอะไร
เนาะ จอยเอ้ย
มา
อันว่า
เดี๋ยวแล้วแม่ก็พลังพอจมเอาเอามาอย่างละ
อันอันว่าไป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 ตามมันโหนั่นมาก่อนไป
ตอนคือตอนมันนกคือ
เออมาเบิ่งน้ำกันนั่นแหละ
ยามใจพอจม
เอา
ตอนคือเบิ่มแล้ว
ทางในบ้านเพิ่นมาเลย
คือปกพอจม
แม่นจะมาเบิ่งน้ำกันนั่นแหละ
ไม่ออนตากับไม่เฮงตานอนนำบัวยกเนาะ
คือตอนนั้นตอนนั้นแต่คือก่อนตอนตั้งพอจม
นางจ้อยแต่น้ำกระเท
จัก
ตอนนั้น
จักแม่นยังบัด
ตอนคือเชิงลา
สุขสีพยาน
คือกากาไม่นำมาชมตั้งเวลา
พยานพยาน
อยากจะได้ติ๊บตรงไหน
พยานออนพอบานจะให้มันเลย
อะไร เวลาบ่มันเจอ
ก็แล้วแต่สิเนาะ
บ่นะคำว่าสิเอาโตนั่นเป็นเกณฑ์ก็คือจบแล้วได้บ่ได้ว่าหยัง
อืม
ยากหยังนะ อืม
ก็แล้วแต่
ก็เนี่ยมาสิเอาลักตัวนั้นเป็นเกณฑ์ก็เอาลักตัวนั้นแล้วแหละ
ก็แล้วแต่ทางเจ้า อืม
คือเอา
เอา
ดำๆน่ะ
คันคันเบาในนั้นแล้วคือบ่บ่เอาไปเลยสะยังสิให้ยากยัง
ชื่อแต่ละยาแล้วว่าจะว่าเป็นคน
น่าเว้าแต่วานนี่แหละเด้
ชื่อไปเรื่อยๆตามตัวยา นี่อันนี้ ไอ้จอยเป็นน้ำบาโจม บอกเนี่ยบาโจมบอก
บ
มามาดึงคอยนะ
่ ไปนำเพิ่นให้เพิ่นเป็นพยานซื่อๆว่าเฮาพูดละหัวแล้ว
ก้อยมันนั่นเลยเจอได้ยากอันนี้ มันก็วนมันว่าประมาณคนก้อยของน้องก้อยคล้ายของคุณน้องของบ่เป็นเนี่ย คุณก็ชื่อตามใจก็พอแล้วยามนี่
แล้วเฮ็ดได้อยากได้ซื้อจังซี่บ่อยากได้ซื้อพุ่นเลยจังซี่บ่
ว่าไหม
ก็เว้ามาเฮาสิฟัง
เอาก็ชื่อได้ก็พอแล้วมันอยากจะมีว่าไง
คันว่ามันยากหลายคันว่าแก้คุ้มมันยากเนาะ
ต้องต้องหลัก
คันว่าแก้คุ้มมันยากเลยเอื้อยก็สิให้ดินนั่นหั่นเอาไปเลย คันมันยากคันว่ามันแก้คุ้มซำนี้มันก็ยากแล้วก็เอื้อยสิให้ไปเลย
ไปตามแบบไปเลยยาแล้วว่าตัวเลย
คันว่าถึกให้ถึกใจซุมเจ้าก็ให้ถึกไปซะถึกบ่ถึกใจข่อยยามัน
เราด้วยน้อยเราด้วย
บ่ยับเข้ารถเอาหม้องสำบายใจรถแหละ ก็คือ
เพิ่นให้คุมแล้วเฮาก็ยับเข้า
อ่า ยับเข้ารถแหละเพราะว่า
เราไปไปอยู่
ถ้าถูกใจเราบ่ถูกใจเพิ่นนี่ก็ยับเข้ารถเอาหม้องมันจบรถ
เอาจังซี่ซะอันอ่าสาวจ้อย อ่าประตูเนาะคือคือทั้งประตูนี่เป็นผู้ขายดินเนาะตู้เนาะ
เรายับเข้าเองก็ได้
นั่นแหละ
อ่าก็มีแต่ว่า เอาคือทั้งเอื้อเราว่าซะเอารักน่ะเป็นเป็นอันนั้น
เออก็
นั่น
รถซะให้มันแล้วเนาะ
ชักเกินแหละเราก็
เอาตามนั้นเนาะ อ่าเพื่อว่าให้มันสบายใจทั้งสองกับสองฝ่ายว่าซั่นซะ
เออน่ะนี่ก็ เอาตามที่เรา ใช่กันเลย
อ่าเรื่องเรื่องลุมนี่บ่บ่บ่ใช่ปัญหา
แม่งรุมมันบ่ใช่ปัญหาหรอกตัวนั้นน่ะ
แก้
มันยับได้
ง่ายๆบ่
แม่น
มันยับได้
บ่บ่ยากเนี่ยมีแต่ว่าให้เอาตัวตามที่เราว่าเออผูกรถจอดจ้อย เออเพอว่าเรามาแล้วทั้งเอ้ยเราก็มาแต่เกี่ยวเข้า
คันว่ามันยากละคันไปคันไปเว้าน้ำคลิปในนั้นนี่เว้าประจานคอยจังสันจังสีบอได้คอยสิบอกไว้เลย
อ่า
อืมคันคอยให้ไปแล้วดินยังเว้าประจานคอยจังสันจังสีบอได้ อืม
นี่แล้วก็ถึงว่าให้เอิ้นมาคุยกันนะ
คันว่าคอยพอดีเนาะ คอยสิว่าให้ฟังคันว่าคอยพอดีขนาดเอาดินนี่ทูไปพ้นคอยก็ยังบ่ได้ว่าหยัง
เดี๋ยว อย่าไปแลบอีพวกนี้
เออเหยียบไปบังดูคอยจ่ายตะกี้คันห้าร้อยบาทจ้างรถเข้ามาทูอันนี้เอาไปทูดินเล่าคอยก็บ่ได้ว่าหยัง
ดินดินตัวนี้บ่
ที่เขาเฮ็ดไปนี่เขาบ่ได้ถามคอยจักคำเรื่องให้คอยให้ได้ดินแต่คอยต้องการความมวลความซื่น อืมเรื่องที่ขุดไปขุดก็ขุดได้คอยก็บ่ได้ว่าหยัง คันคนคันคนมันฮู้เนาะ เออเอ้ยเอ้ยดินนี่หั่นเขาขุดกายแล้วนี่หั่นขุดกายแล้วเฮ็ดได้ผิดไปแล้ว ให้คอยซะเด้อในนี้คอยก็พอใจ มาความม่วนคนเฮา ใครสิด่าก็ด่าไปโลดด่าคอยน่ะ
เออมีแน่นอน
อืมด่าไปโลด
แนวใดประตู
อืมแต่เจ้าก็
เราต้องรับให้ได้แล้วบัดนี้
ทำใจเอา เอาสำหรับเรา
เพราะว่าคอยบ่มักโลภดินของไผอยู่แล้วคอยน่ะ
อันนี้เขาก็ไม่ได้ว่าโลภเอานะเพราะว่ามันเป็นของเขาอืมเขาก็แก้ให้เบิ่ง
อืม
อ่าตาม
ขนาดพอกโพนมันได้ขุดไปเอ้ยก็บ่ได้ว่าหยังขุดไปโลดอย่ามัน คิดว่าคนมันอยู่ใกล้กัน ก็เลยโอ๊ยอย่ามันเขาคิดไปอย่ามัน
ตัวโพนนั่นเด้อมันเริ่มต้นนี่คือต้องประตูว่า มันถึกตัวนาต่อ
ก็ว่าไปเพลอก็ว่าปนก
อ่า
แม่นบ่ตุ
ก็จักเห็นสิ
อ่าตัวตัว
แม่นบ่
มาแล้วก็แต่ก็คือชอบเพิ่นปนกอะไรนะ
ตัวโพนนี่ อืม
ที่ก็ตกเสียเลยก็บ่อยนะ
ถ้าว่าพอตู้ว่าบ่แม่นตัวนั้นเป็นต่อชูเฮาสิบ่ตัดบ่ขุดเด็ดขาด
ก็เตะสิคอยแล้ว ติดพิษคอยแล้วก็ว่าจะออก
เออผิดทั้งประตูตัวนี้
จะไปอัดนี่
แม่นบ่
มาแล้ว
อ่า
อันนี้ก็ให้พี่ก็ให้คอยนี่ก็พิษคอย มันคอยบด
นี่แล้วเฮาจึงถามเฮาก็ยังบอกอยู่ว่า อยากให้คุยกันทุกเจือเฮาก็ยังว่าบ่อยากให้มันผิดเถียงกันในนี้แหละ
แล้วก็อยากคิดมาแล้วมันเป็นคอยบดเลยเป็นคอยมดแต่เป็นนกมันอ่ะ
อ่ามันมันโอ้ยไม่กันสั่นกับพี่น้อง
เอามัน
ก็คุยกันเฮาก็ยังบ่
ไป
เบิ่ง
อยากให้ฮ้ายบ่อยาก
ไป
นับติกกมาคุงมากกมาเคียบมุ่นอุ้ยปุ้ยเขาเฮ็ดแต่เอื้อยก็บ่ได้ว่าหยัง
ให้เครียดกันนะนะ
ไอ้ตกลงนี่ช้า
เอาสรุปแล้ว ให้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 เว้าให้มันแล้วรถซะ
อืมว่ามันมันจบแล้ว
อ่าเพราะว่า
ยังเฮาเครียดยัง
มีแต่
อ่าตั้งสาวจ้อยนี่ก็
การมันไง
บ่บ่มีปัญหาหยัง
เต้เสียมแล้วนี่จะเห็นตา
แม่นบ่ ถ้าว่าเอาตามที่เอื้อยแล้วเว้านี่
เอาขึ้นไม่เสียมนะ
ได้แม่นบ่
ก็ได้
โฟโต้ โอเคเนาะ
โอเคแล้วก่อนว่าแล้วก่อนยักยังไม่ค่อยให้เขาค่อยฮักนี่ก็ไปนี่ก็ไปก็ว่างไหม
อ่า เอาตามนั้นเลยเนาะ
แพงหักไปก็จะนี่ก็ให้เขานี่ก็ให้เขา
เอาเอาตามที่เอื้อยว่าเนาะอันเสานั่นเป็นเป็นรักแลนเนาะ
ว่างไหม
เจ้าตัวใด
เอาเสาไม้ที่เจ้าว่าเมื่อวานนี่แหละ
เอ้าตามเอื้อยตามเอื้อยเว้าแต่แต่ชุมเจ้าก็ยังมานำอยู่ให้ไปเบิ่งไปยัง
เอาก็
อ้าวเอ้ย
ได้ว่ากันแล้วเด้ว่าให้
แบบว่า
เอาก็
แล้วแล้วก็แล้วซะผัด
อ๋ออยากอยาก
ก็คุยกันเนี่ยนี่แหละก็
อ่าอยากอยากให้มาเบิ่ง
ก็คุยก็คุยกัน
จังว่า
นำกันหั้นนะ
ให้มาเบิ่งน้ำกัน
เออก็อยากพูดว่านี่ไปนะนี่เจ้าสิเห็นน้ำบ่หรือว่าจังได๋สิยืดย่อนได้บ่หั่นนะก็
อืม อืม
อยากให้คุยกันแล้วว่ามันซำนี้หั่นนะแต่ในเมื่อเจ้าบ่ยอม
เออการ
อืม
จะคอยถึงกันบอสดีแล้วก็คอยเป็นซอยแล้ว
ทางเฮาก็สิพังไปตามที่เจ้าบอกนั่นแหละ หั่นนะ
เขาก็ว่าก็คอยจะให้เขาต้องไปบอก
เออโอ้ยแม่กันสั่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
ยันไปเขาแล้วแต่ เขาบอกว่า
อืม
พอ
เป็นยังไง
มันมันบ่เข้าใจกัน
อืมมันตก
ใช่ใช่บ่ตรงแม่
เออมัน
มันมัน
นะ
แม่น
ตกใจ
อืมโอ้
อะไรเขา
ตกใจ
ยเนาะ
แต่เอาทุกอย่างมาแล้วก็
เอามีแต่ว่าเอาตามนั่นแหละเพื่อ อยากให้มันถูกต้องปรองดองกันตามนั้นเนาะ
โอ้ยมันงาม มันงามทุกงาม
อ่าให้มันจบๆไปซะตัวนี้
ไก่ปไก่เป็น การ
งานดังกับบ่ฮู้หยังเลยบ่อย
เนาะตัว
ทางพี่
เพราะว่า
ก็ผ่านไปแล้วแต่เอามากไม้จ้า
ลูกหนวดบ่เห็นว่ามีหนวด
โดย
แต่ให้ค่อยบุพพิบุพพิต้องคอยก็ แต่นี่ก็ลูกหลานคอยลูกหลานคอยซึ่งเคยให้เขาหมดที่ว่าไหนผมบอกผิดยันข้าววานนะหมดกันนี่
นี่แหละปัญหามันนะ
ตัวการนั่นนะคอยไปว่ายัง
โมเมนต์อย่างดอกที่ว่าแต่เฮาน่ะก็บ่ได้ มีอคติกับเอื้อยได้เฮาบ่ได้ผิดใจได้บ่ได้ว่านั่นนู่นนี่นั่นดอกแต่ว่าเฮาแค่ ยามเฮาจะเอาชาวดุมเอาเอาชาวดินลงไปพังเฮ็ดเนี่ยมันเรียบร้อยซอยตั้งจากจ้อยก็เพื่อว่าบ่อยากให้มันห้ามมันเครียดกันนี่แหละ
เออหอยกันนั่นแหละไก่ไก่
อยากให้มันถูกต้องปรองดองกันเออถูกต้องปรองดองอีหลีตัวนี้ก็ได้โอ้ยแม่กันสั่นพี่น้องเอ้ยอย่าแหละบาดนี้พี่น้องเอ้ย
มันเป็นสีดองกัน มาตอนตีกัน ตีกัน โอ้โหไวแล้วเว้ย เขาได้จากลาเมืองนี่เป็นเป็นคนกันแล้วแล้ว
เออ เพราะว่าบ่แม่นหยังอนาคตข้างหน้านะเฮาก็ว่าแนวนี้ก็อาศัยไปเพิ่งกันข้างหน้านี่แหละ
เออ การ การนี่แหละ
โดย
ไกลกันเลยว่าได้เป็นปีไปดองกัน
มีแต่ลูกแต่หลาน
เออถือก่อนตองกันเลยว่าว่าสิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปชอบปืนไก่ว่าแล้วคันแรกก็แล้วก็ตอนนี้แหละคันแล้วนี่ แล้วแต่เอาคนมันเครื่องหน่อยว่าน้อยมัน
คุยกันไว้ดีเนาะ
เออเนี่ยมัน
คงแน่นอนน้อยอยู่ห้องแล้วใหญ่ใหญ่ใหญ่เฮา เจ้าก็ยอมก็ยอมก็เป็นเฮาเอง เอาเอาตึกตองกันก็บ่ได้ยอม
สิว่าได้หรอหลักหลักก็คือหลัก
ก็นั่นแหละกะ
นี่เอื้อยก็บ่ฮู้จักสิว่าคือกัน
เอาตาม
เอื้อยก็สิให้เอื้อยยังว่าอยู่
เอาตามนั่นแหละ
เจ้ายามันคกสุมข่อยยามัน
ฮะมีแต่ว่าอะไรนี่
ว่าจะมีมันก็จำบ่พอใจแล้ว
เออ
เอาตามโคดนี่แหละให้มันจบจบบ่ต้องว่านั่นให้มันจบ
บ่ยากบ่ยากเรื่องลุมนี่เดี๋ยวเขาแก้ปัญหาให้
ได้อยู่ได้อยู่
ตามโคดนะ
ขุดใหม่ก็ได้เนาะ
ได้ได้ได้
ลุมนี่ยับเข้ามาอีกก็ได้
มีแต่ว่า
ว่าว่าเขาตึกกันนี่ละไปเอาบัวน้องคนนี้เนาะ
สิเอามองได้เป็นก็จึงเอามอง
นี่เอาเอาลักที่เขาเอาลงนี่เอาเป็นเสาลักแล้วเนี่ยมา
มีแต่ซีรักสิเจซีงับเขาไหม
มีแต่เอาลักตัวนี้เข้ามานี้
แม่น
ลักตัวนี้เอาเข้ามาให้มันตรงกับตัวลักดำนี่
แม่นแม่นเอายับขุดยับลิขสิทธิ์ล้วนๆ
โอ้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้บ่แล้ว โอ้อย่างด้านนึกไปแล้วยังมาเรื่องไก่มาเลย มันต้องมามื้อนี้ ฮะ
เอา
ดูเดือนผมดีแล้วเจ้าหน้าผมบอกแล้ว
เงานอนจังอีหล่ะ
ตัวบ้าบอก
คนเว้าอยู่
เงานอนบ่
บ่ดึงอันนี้
กำลังตึงอยู่ดิ
เอื้อยกำลังเบิ่งคนพาคนคุยกันอยู่น้ำฝนไปเฮ็ด ให้ห้าเลยบาดนี้
เอาคำว่าจังซั่นอันคำว่าจังซั่นพ่อตู้
โอ้
แม่มันจะดึงเข้ามา
อ่าทั้งเอ้ยอ่ามาพี่จันคำว่านั่นนั่นมา
เอาไปน้ำกันนั่นแหละมันมันมันว่าให้บ่ให้ให้ให้เครียดกันได้นะ
บ่ได้เครียดบ่ได้คมกันแค่ว่าอยากให้มาเบิ่งนํกัน
ตัวนี้เป็นลักแลนเนาะเอาตัวนี้เป็นเป็นชาวตั้งเนาะตู้เนาะเอ้ยแม่นบ่เอาตัวนี้เนาะ
เอ
อ่าเม็ดตัวนี้ละมิแต่ว่าเฮาเฮาเฮาสิเอาตัวนี้เป็นลักแลนยึกจึ้งตัวนี้เนี่ยมันเครื่องจังนี่ไปใส่เสาไฟบัดนี้เนาะ
ทึกบ่
อ่าแล้วบัดนี้แหละ อ่าจากนี้ลงไปใส่ลักนี่เนาะ โอเคเนาะ
ได้บ่
นี่โอเคบ่รักตัวนั้นคันว่าบ่โอเคก็ง่ายเอา
บ่ลัก
บ่ย้ายก็ได้
บ่ยากบ่ยาก
พังไปเลยแล้วเขาบ่มักยากก็มัน
ลักตัวนั้นมันจบแล้วตัวนั้น
ลักลักตอนนั้นมันบ่เป็นหยังดอก
ว่าต้องรู้ว่าจะยาวนานหมด
โอเคเคลียร์พี่น้องเนาะ
เนาะเรื่องเชาอันนี้เดี๋ยวแต่ว่ามันพังบ่ได้เสียบ่ได้เฮาสิยับก็แซะแซะเข้าไปก็ได้ดอกบ่ยากดอกทางนี้นะเรื่องอ่าเออจังใดเฮาก็เอาเสาไว้ในอยู่แล้วตัวเสาไว้ในอยู่แล้วแปะกับเชือกนี่แหละบ่ยากเสาอันนี้นะ
คันบ่อยากให้เปลืองปูนก็ขุดพอกไม้เอาเนาะ
มันจังใดเฮาก็ได้แซะได้เสาบุญเฮาแซะเข้าไปนี่แหละ
แซะก็ได้เดียวก็
เออน้อยนึงน้อยนึง
บ่ขุดเบิ่งเข้ามาให้ได้อยู่
ดันเข้ามา
บัดนี้ก็เอาเอาเชือกนี่มันมาอยู่ฝั่งนี้
เอาเชือกเอาเนี่ยอยู่ในที่
ถ้าเอาไปเชือกอยู่นอกไปสั้นขุดที่ใดมันก็ต้องไปพุ่นอยู่ดี ต้องเอามาฟังเขาพี่เชือกนะ
อ่าเอามาฟังเขาก็ได้
บ่อยู่ฝั่งนั่นก็ได้ล่ะเฮาขุด
ฟังนั่นบ่มันก็บ่ได้มันขุดแล้วมันก็ไปอยู่ดี
เขาว่าเขาเป็นคน
แม่นแม่นให้ขุด
มาอยู่ฟังเขานี่ย้าล่นไปกับบ่เป็นหยังเขาเชือกมันอยู่ฝั่งเขานี่
เข้ามาทางใน ลองลองเอาเสียมมาขุดเบิ่งดูจ้อยขุดทางในเสือกนะมันจังสิถือ
พดเชือกมาฟังเขานี่เนาะก็ได้ว่าอย่างนั้น
เชียมอยู่อยู่ อ่ะพี่น้องเนาะก็
เชือกคำเอาเชือกกับข้างในให้เขาคักเด้อ
บ่ก็เข้าฟังเขาก็ยา
เขาบ่เป็นหยังบ่ตัว
เข้าฟังเขานี่ก็บ่เป็นหยังเขาเป็นคนฟังเด้
เขาเป็นคนฟังก่อนแล้วเป็นคนเริ่ม
เพิ่นบ่ได้เป็นคนฟัง
เอาลองเบิ่งลอง
อ่ะปลดเสือกเข้าใน
แบบอันตามสบายใจสองฝ่ายเนาะ
ถ้า
คือบอกให้ถูกต้องการหักแพงกันเฮือนใกล้เฮือนแพงพี่น้อง
แม่ คือเฮาบ่ได้ให้ให้ให้เครียดกันได้
แม่น
ให้เครียดเดี๋ยวจุ๊บเจ้าไปแล้วมาข่อยจะให้เครียดกันโอ้แห้งอยู่แล้ว
เออเป็นน้ำเจ้าเลยมาดิเอาอีกแล้วข่อย
บ่อยากให้เครียดกันเคยหักเคยแพงกันก็เอาอย่างให้เป็นแบบนั้นตลอด
เอาเอาเสาตัวนี้นะออกก่อน
เอาก่อน
เสานั้นออกก่อน
ความสาวแล้วได้คนเฮานี่เฮ็ดให้ฮักก็ฮักเฮ็ดให้สร้างก็สร้าง คือเฮาคือเฮาจะข่อยนั่นแหละ
อืม
เฮานั่งอยู่ทะเลก็บ่ได้ถามบ่ได้หยัง คือถูกดินเท่านี้ว่าสิมาเฮาเห็นเฮามาว่าสิบอกว่าเออผิดแล้วเขาถือถูกถูกดินเจ้าแล้วเอ้ยเอ้ยหรือว่าจังได
แล้วว่าขี้ดินบน
มันนู่นนะวางใต้รถบ่บุญบ่
เมื่อนั้นบอกเออเฮาอะไรบอกบ่ได้ทันได้บ่นั่นก็หยุดว่าหยุดเถิกบ่หรอ
เขาจนไปหมดแล้ว
เออ
นับแต่กกมาคงกกมาเขียบหักษาไว้
หน่อย
กินหมากมัน ใบหุ่นอุ้ยปุ้ย
แม่มีกลมหุ่งบ่
ก็มาเขียบเหรอ
บ่มีบ่มีบ่ล่ะ
ก็มาเขียบนี่ก็มา
มีแต่กลมบักเขียบได้
แต่กกมาเขียบมาแล้วใครสิว่า
เจ้าได้บอกกี่นี่เจ้าบอกกลมหุ่งบักเขียบ
มาคุงมาเขียบคันเด้
กกมาคุกมาเคียบ
กกมาคงมาเขียบ
อืม
อย่าให้เขาได้
อืม
เออ
เดี๋ยวคนนี้
เฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปแล้วแหละ
เออก็อย่าเว้ากับเฮานั่นนี้อย่าซี้หน้าเฮา
บ่ได้สีหน้าเจ้าพุ่นสีกกมาเขียบพุ่น
อย่าได้
โอ้ยคอยชามช่วยเจ้า โอ้ยเจ้า
ยาม
เดี๋ยวกันเอง อย่านอน
ใช้เอาเฮ็ดอะไรก็ได้เอาอัน
ตู้เจ้านำพาลูกหลานนู้เจ้านั่น
เออมามา
อืม
ผู้น่ะหัวหน้า
เฮาเฮา เฮาขอเหือขอแห้งให้เจ้าคุดชาให้เป็นลักหนึ่งเจ้าจะหัวผู้ตู้ลูกหลานเจ้าสิให้กันนี่
อืม
หัว
แม่น
หัว
เออ
หัวอะไรให้
อืม
บ่ให้ก็จะให้มัน
ให้ไม่ใหญ่เป็นไห้
เออก็นี่แล้วก็ยังเว้าอยู่
อยู่ในห้องพี่เจ้า
บ่แม่นหยังอนาคตข้างหน้าพุ่นแหละแต่เฮาน่ะบ่มีปัญหาหยังเด้อเฮาบอกไว้ก่อนได้
โอ้
เลย
อ่าเฮาบ่มีปัญหาบ่ได้ให้บ่ได้อคติกับไผ เพราะว่าหนึ่งมาดินมันก็บ่แม่นดินของเฮาหั่นนะมัน ดินของเอื้อยเพิ่นกับสาวจ้อย
แม่นเฮาบ่ได้หยังไดเนี่ย
อ่าเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้อันให้กับไผใดเฮาแค่ว่าอยากเฮ็ดให้มัน อ่านี่แหละให้มันถูกต้องปรองดองกันช่วยกันนี่แหละ หั่นนะ
เจ็บตุลา
เพราะว่าสิว่าแล้วก็อันพังดินลักขั้วนี่ก็ใครเว้าตามรักมันนี่
เสียสอกสองเลยเนาะ
คันเว้าแล้วเออใจซีน่ะเจ้า
วันลูกตี
มันดีแหละ
สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้
เจอหน่อยโอ้ยก็เจอเจอหน่อย
อ่า
ชูต่อ
อยู่บ่ม่วนนะ
เออ
เว้ากับเฮาบัดนี้เฮาอยู่บ่ม่วน
บ่ม่วนก็เฮ็ดได้ได้ซะ
อัน อันแนวแนวใดอัน
บ่อยู่เท่านั้นแหละ
มอมมน้อย เจอเจอกันนี่
จมแล้วพี่ประตู
อืม
โอ้ละ
ใส่ละลายเนาะ
บ่ให้เป็นตัวอย่างซื่อๆเอ่อเฮ็ดลักหนึ่งให้มันได้ได้อสาวบุญ
เลย
อ่าแล้วจังค่อยที่เหลือแล้วจังค่อยว่ากัน
มาหลังเห็น
ขอให้มันเป็นเป็นเป็นลักลักแลนว่าซั่นซะ
แต่ละคนซีเรียสแล้วเท่ากับงูที่ทำไปปล่อย
อืม
แต่ที่เขาหาที่เข้าใจได้กิน ทุ่มเลยเป็นอย่างทุ่มตัวนั้นนะแล้วเอาทุ่มตัวในที่
นั่นแหละข่อยว่าขุดคอกใหม่ดีกว่า
มันมันจะบ่เปลืองปูน
ข่อยว่าขุด
จะคุณจะคุณลงไปเอ้า
ขุด วางใหม่ที่ความคิดของข่อย
บ่ยากแค่ว่าเฮาเคลียร์เคลียร์ขี้ดินน่ะมาไว้มุมนี่มีมาพี่เคลียร์
เออยังยัง
อืม
มาพี่ เออเคลียร์มาพี่ตู้เอ้ย เออ
เจอเจอกันนี่
อืม
เย
เขาพูด็ให้อันสบายอยู่ลุงกงเอ้ยให้ตั้งแต่ให้ออดในซีกมาทมปันโร
น
อ่า
อยู่แบ็คเลน
เพิ่นคุยภาษาเพิ่นเฮาบ่ได้ฮู้นำ
อ๋อฝนมาแล้วบะนี่ วันนี้ชิบหนาวดมเนาะพายุคนปุ๊ก
เอาเคลียร์ให้เฮาบ่ตู้เคลียร์ขี้ดินใส่เฮาอันนี้
โอ้โห
โอ้ยเห็นว่ากันเนาะ
ขอโทษขอโทษที่เวนขอโทษ
เออ เนาะเห็นว่าก็ได้เครียดแล้วเครียดแล้ว
เครียดจังแล้วเราใช่ จะใช่เรา
โอ้ย
แม่นแล้ว
เป็นมือตัว
เออโอ้ย
เป็นมือบ่
เนาะ
เป็นมือเราเว้ย
มือเขีย
อ่า
มือเจ้าแหละนี่นะ
เดาเดาแทน
ตั้งพิษกันอยู่นี่นะ เป็นมือเจ้านี่แหละ
อ่ะสิเว้าแล้วก็ทั้งเบิดทั้งมวลนี่ก็ <coughs> สิเว้าอ่าทั้งเอื้อยก็บ่แม่นว่า อันนั้นดอกเอื้อยก็ได้ประโยชน์คือกันก็คือ
เบิ่ง
ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดลักหัวนี่ก็
น้อยประตู ไปเลย
อ่า
โยคนเดียวบ่นะ
ก็ดีไปเลยได้ภายหนึ่งเพราะว่าบ่ได้เฮ็ด
จับสาระจะไว้
บ่ได้เห็นอิหยังเลยเฮ็ดแค่สามล้านซื่อๆถ้าสมมุติว่าเจ้าเฮ็ดนี่
เสะอาจารย์พอแล้ว
อ้อมสามล้านไว้ทั้งนี้นี่เจ้าบ่ได้ออกหยังเลย คือทั้งสเตลเพิ่นนี่
อืม เอายับเข้าตู้
ใช่เหตุคือ เฮาสิบ่เฮ็ดบาปผู้เฒ่าเพิ่นบ่อาจารย์เอา
อ่า
บ่ได้กัดหาแล้วก็กันนะ คือจังว่าเดียวพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยคือจังว่าใช่ผู้เฒ่าแท้บ่ได้มันบ่ต่ำพดมันบ่สูงพุ่นว่าตู้
เคยชุก
ฮะ
เคยชุกมาเลย
คือมึงดู
แก้
ขยับเข้าไปได้แล้วนะ
เชือกนะเขาเอาเชือกเขาเนี่ยเขามาไล่ที่จังเวลามันมันมันจะตรงกันเลย เนาะ
ไอ้ครึ่งมึงดูให้เปียกล่างเปียกเทิงน่ะ
เอาขามเอาขามหัวนะ
เสาปูนพุ่น
เออเอาขามมาผ่าน
เอาเอาเอาเชือก
เอาเสาเอาเสาเอาเชือกตัวนั้นออกมาทางนี่ว่ะนี่มันจัง
ไปบ่
ต้นไหนก็ได้เดี๋ยวข้ามไปเลย
แก้บ่ได้แล้วเนาะกาบ่ได้ได้บ่
ได้บ่
บ่ไปแก้เลยก่อนตู้
มันบ่ขาดบ่
ได้
เอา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  เอา เจ้ากาประตู
ได้
เดี๋ยว
ได้
สูดไปเสาน่ะ เออสูดไป
เฮ้ยนะคือขวบได้แล้วกินนะ
นี่ก็ได้นะเขามันบ่เพียง
เอาออกก่อนบ่ตุ คุดปีก่อนบ่ คุดดีก่อนเนาะ ออกเนาะ อืม
โอ้
ระวังนะ
เนี่ยนะ
ขาดแล้ว
ขาดแล้วพี่น้องเอ้ยระวังทับตีนเด้อ
ต่อได้บ่ เชือกเขามาไล่ที่เนาะเตรียมตัวรอแล้วนั่นนั่นเอ้ไปไปอันน้องไปแก้หามันยาวอยู่ค่ะแล้ว
ได้แล้ว
แม่นแก้ให้ให้อันมุมมุมเชือกมาฝั่งเฮาพี่เด้ เออเยี่ยม
มือเรานี่แน่นอนดิ
พุดลงอีก พุดลงอีก
พุดลงอีกบ่ตุพุดลงอีกก็ได้มาเดี๋ยวกด
มันตื่นป่ะ
นะมันตื้นบ่ได้
ตื้นตื้นพุดลง
เอาหน่อยนึงยันว่ามันสูง
เอาจุดเชน
ฮะ
เชน
จะเรียกกันเบิ่งนี่แล้ว
เชนหรือเปล่า
นั่นคือขุดโกมไปนั่นเนาะ
ว่า
เราคือขุดเต่าเลย ขุดปากเต่าเราเลยเราเคย
เราคือเอาทั้งนั้นมาขุดเนาะ
เป็นเรียบนะปังบ่ตื่น
อาจจะเห็นได้
ปักแม่นี่
สูตรของเรา
คือเอาปังลัก
เจ้ายาได้ถึงรับเสียมแล้วได้ค่ะ
ลักกลมไข่มันกาย
ไข่เราขุดหายังชีเรื่องมากอยู่แล้ววะ
บ่ถ่วงวิธีเราขุด
เป็นเหลี่ยมติดเหลี่ยมเลย ก็ได้อันนะ
ไอเดียมวันเสาร์ลงได้ประตูเราวะไอ้ควงของเรา
ชอบไม่ตีนนี่ อันก็ได้ คือเทกันเจือนดิ
เออแม่ก็ อย่าให้เอาเด้อกว่า
เนาะ
ไปไหน
เห็นว่าแล้วเนาะ
เออไปให้
ไปบอก
ปากให้เราอะ
เออ
ปากเบ้าเราอะแม่นเราสิได้เบ้าเราอะ
เนาะ
บ่บ่เห็นมือบ่
อืม
เห็นมือสี่บ่
ไปเบิ่ง วัดไหนนี่
บังเกินหรือเปล่า บัง
เออ
ย่อซอแล้วนะแต่เอ้ย
ไว้โซ่อีกนะ
ตัวนี้ได้บอกข่าวมาพี่กันบ่ประตูเจือง
ฮะ
ให้ให้รักอยู่ในฝั่งนี้
เจ้าจะสรุปแล้วจะอันเส้นไว้ไว้ไว้ในได้บ่
ไว้ในเฮาพี่แมน
ไว้ในเฮาเลย
โดยมันจะไงมันจะเอาเพราะว่านี่มันอยู่ในหมดเลย
ใน
เพราะว่าชูตัวนี้ข่อยเคยผ่านมาแล้ว
บ่
ฮะ
ถ้าเขาฟังก่อนนะเชือกเขาต้องอยู่ใน
แม่นบ่เอามาสั่นอารมณ์เห็นประตูเอา
โดย
เอาหยับไป
อืมเนี่ย
หยับไปเจ้าเขาเลยที่ว่าเลยหยับไหน
ในบ้านได้บอกข่อยเอง
แน่น
อืม
อ่า
เราเป็นคนฟังก่อนเลย
เอาเป็นคนฟังก่อน
เดี๋ยวเขาต้องโกะมาทางเขา
เริ่มตัว ต้องจัด พี่ไหนบัดนี่
ไล่ไล่เชือก
แน่ไปเลยเห็นหรอ
มันสีทำนองนี้ได้ตะบุญได้
อ๋อ
อ่า
เฮ็ดได้บัดนี้
มันสีทำนองนี้ได้
ขวดขวดดี
นะควัดบ่อ่าควัดเดี๋ยวจมขึ้นเบิ่งมา
กี่บุญ โอ้ย อ่ะกูจีโยนี่
เออ แล้วว่าหยังก็
ว่าจะขอจีบ่เห็นวะ
อยากกินข้าวจี้
จะกิน
เฮ้ยจะขอจีกลับไปกลับมานี่
อ๋อ
ก็สิได้เช้าแต่เช้าเนาะหัวจะเห็นทั่ว
สบุญเลย
แล้วคอยเชียนมากเลยก็ได้ได้ว่าตัวเนี่ยมันกระตรงกันกับตัวไม้แล้วได้นี่แล้วอันทั้งเอื้อยแล้วยันทั้งสาวแล้วยังให้ตรงกับไม้นี่บ่
เอา
ที่เราอะ
โดย
เนาะเอาเด้งมึงเด้อเด้งมึงเด้อ
โอ้แดมเลยบัดนี้
เบิ่งน้ำกันนี่แหละ
แดมเลย
อืมแลมเลยเจ้าน่ะแลมติอีกแล้ว
โมเมนแดดได้ แดดถึงหน้าข่อยได้แรมเลย
อ่า มีมีแต่แลมตลอด
เบิ่งเด้อความสูงความต่ำพี่น้อง
ฮะ
ได้อยู่
ได้บ่วัดเบิ่งดูเส้นเทิงเส้นล่าง
ได้ หมดเด้อ เออได้อยู่
วัดหัวเลย
วัดหัวเลย
ดันหัวเขาในบ่
เอาบ่
มันต้องอัน ตั้งก็จังเอาอันจังสิรู้
บ่เฮาอยากรู้แค่ว่ามัน
อืม
มันได้บ่บัดเวลาเฮาผสม
อืม
เอาเป็นแบบนะ
ปูนเทแล้วเฮาจังค่อยรัดเอา
แม่แม่
อืม
ได้แล้วดิ
แต่เฮาค่อยชูดซ้ายชูดขวาหั่นนะ
อืม
ของตัวหลักนี่มัน มันคด
แม่นลักมันเข้าเข้าเข้าไปข้างในเด้
หลักคดจะเอาตามนี้แล้วหลักคด
คนมา
คดที่ปลายมัน เดี๋ยวคดที่หลัก
โอเคบ่
ใช่
เนาะ
โอเคบ่
เออน่าเอ้ย
เออเอา
ใช่เบิ่งนำ
มาเบิ่งกัน
มาบัดนี้เบิ่งเบิ่ง
กันได้
มาตีบ่
สิบ่เข้ามาขอบใจอาจารย์ได้เลย
เบิ่งนำกันได้
เปียกเลย
โดย
เอาเบิ่งน้ำกันบัดนี้
เพราะคำหลักดูเชื่อกับ
อ่า
แต่หัวเราไม่ได้เบี้ยวแบบนี้
ก็ไป ลานบาทนึง
บ่บ่เอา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 ตัวตีนนะเจ้าบุญเด้
เพราะเวลาเราฟัง โดยเพราะว่าไอ้ หัวมันยังสี่สิบห้าพี่อยู่เนาะ
แม่น
โอเคอยู่บ่บัดนี้
เอามาเบิ่งน้ำกันบัดนี้
ไปคำว่า ดอกดิคดคำคดก็ไปเลย
เออเรื่องเพราะว่าเสามันบ่ตรงอยู่แล้วเสาไม้นี่นี่แต่ถ้าเอาตีนมันนี่เป็นเป็นหลักเกณฑ์
ฮะ
อืม
แต่ว่าเป๊ะอันน่ะไปได้รถบัดนี่
ไปไปก่อนค่อยกะ
เนาะ
ไปก่อนเด้อ
โอ้ย ฮ้อนนะแท้
เดี๋ยวฉันแกงทำไมนะ
ตำไว้หาอยู่
โดยโดย
เอา
ไปซะพี่น้องเลยเนาะมีแต่
ไหน
นี่แหละ
อ่ามาเบิ่งดูเอ้ย เจ๊แล้วว่ะเจ้าจ้อย
ตอนนี้ พังเราหัวพี่น้องเลยเนาะ
กัดเนาะ
กะ
อ่า
สิว่าจังไดพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
อ่า
อืมผู้เฮาเฮ็ดซอย
เบิ่งภาพบรรยายเอาพี่น้องกันเนาะเอาสำหรับคลิปนี้บ่ยาวขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดกุศลทุกคนด้วยพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตาม นะครับชมคลิปของบ่ยาวคือเก่าคือเดิมเนาะถ้าผิดพลาดประการใด
พี่น้องคือบ่แม่น พี่น้องทางใดซั่น ฮะ
เอาโอเคสำหรับพี่น้องเลยเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณอยู่ดีมีแห้งเบิร์ดกุศลทุกคนเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าติดตาม ผลงานต่อไปพี่น้องเลยไปละสบายดี